กะรัตไทยเตรียมมัน เอส เอฟ ส่งภาพยนตร์คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เตรียมส่งภาพยนตร์คอนเสิร์ตของ 13 หนุ่มบอยกรุ๊ปสุดฮอตวงเซเว่นทีนกับ Seventeen Tour Follow Again to CINEMAS บันทึกการแสดงคอนเสิร์ต Seventeen Tour Follow Again to Seoul ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่โซลเวิลด์คัพ สเตเดียมเป็นครั้งแรกมาให้กะรัตชาวไทยได้พบกับเรื่องราวและโมเมนต์สุดประทับใจ ทั้งความสำเร็จของวงเซเว่นทีนในช่วง 9 ปีที่ได้ทำลายสถิติมากมาย พร้อมพาทุกคนสนุกกับคอนเสิร์ตที่อัดแน่นด้วยดนตรีหลากหลายรูปแบบและการแสดงสดอันทรงพลังของสมาชิกครบทั้ง 13 คนที่แฟนๆ รอคอย ไปจนถึงรอบพรีเมียร์ของ MAESTRO และการแสดงของแต่ละยูนิตที่ต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็น Spell LALALI และ Cheer to Youth กะรัตชาวไทยจะได้รับชม Seventeen Tour Follow Again to CINEMAS บนจอยักษ์ภาพคมชัดระดับ 4K และระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบ พร้อมไตเติลภาษาไทยและอังกฤษแล้วมาร้องมาเต้นอาจูไนท์ไปพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ 36 สาขาทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันที่ 21-25 สิงหาคม 2567 โดยสามารถซื้อบัตรล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันอังคารที่วันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema www.sfcinema.com และจุดจำหน่ายบัตรชม ภาพยนตร์สาขาที่เข้าฉายในราคาเริ่มต้นที่นั่งละ 350 บาท โดยทุกที่นั่งรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ เฉพาะผู้ชมที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เท่านั้น พิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว สามารถติดต่อเหมาโรงภาพยนตร์ได้ที่ Line ID @SFGroupBooking พร้อมติดตามข่าวสารและสอบถามรายละเอียดได้ผ่านโซเชียลมีเดีย เอส เอฟ Cinema และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอส เอฟ Cinema เซเว่นทีน เกาหลี ซองเบลติน เกว่าเซเว่นทีนหรือตัวย่อว่า SVT เป็นวงบอยแบนด์ชาวเกาหลีใต้ที่มีสมาชิก 13 คน ก่อตั้งโดย Pledis Entertainment กลุ่มเปิดตัวเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2558 กลุ่มประกอบด้วยสมาชิก 13 คน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยแต่ละกลุ่มมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน ได้แก่ทีมฮิปฮอป S คูบ วอนวู มินยู เวอร์นอน vocal team โวซี่ จองฮัน โจชัว ดีเค ซึงกวาน และทีมนักแสดง โฮชิ จุน ดีเอท ไดโน สมาชิก SEVENTEEN ทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการเขียนและผลิตเพลงของกลุ่มและแม้กระทั่งท่าเต้น ดังนั้นกลุ่มจึงถูกเรียกว่า กลุ่มดนตรีที่ผลิตเองหรือไอดอลที่ผลิตด้วยตนเอง สมาชิกทั้ง 13 คนมีการลงทะเบียนชื่อแล้วกับสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลี ชื่อวงเซเว่นทีนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเลข 17 ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ 3 องค์ประกอบคือวงมีสมาชิก 13 คน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเล็กๆ ทำหน้าที่ 3 ฝ่ายได้แก่ฮิปฮอปร้องนำและการแสดง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังร่วมมือกันจนเป็นกลุ่มใหญ่ 13 บวก 3 บวก 1 เท่ากับ 17 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 เซเว่นทีนได้เปิดเผยชื่อชุมชนแฟนคลับของพวกเขา แฟนคลับ ว่ากะรัตหน่วยวัดน้ำหนักของเพชร การมีอยู่ที่ช่วยให้เพชรที่ชื่อเซเว่นทีนเปล่งประกายเช่นเดียวกับความหมายของกะรัตยิ่งมีจำนวนกะรัตมากเท่าใดมูลค่าก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นเมื่อเทียบกับภาพลักษณ์ของแฟนคลับจำนวนที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เซเว่นทีนได้รับความเคารพและมีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ